เรื่องเล่าผ่านเลนส์ ยินดีนำเสนอ
นบ ชายหนุ่มนักโบราณคดี และมิ้นช่างภาพสาวผู้คล่องแคล่ว ยืนอยู่ตรงปากทางเข้าหมู่บ้าน ที่มีป้ายไม้เก่าๆ ที่เขียนด้วยภาษาที่อ่านไม่ออก แสงแดดช่วงบ่ายคล้อย ดูเหมือนจะอ่อนแรงลงทันที ที่เท้าของพวกเขาย่ำเข้ามาในเขตนี้ทำไมที่นี่มันเงียบขนาดนี้วะนบ มิ้นพูดเสียงแผ่ว พลางกระชับสายกล้องที่สะพายอยู่รอบคอ เหมือนอยู่ในหนังซอมบี้เลย ไม่มีเสียงนก เสียงลม หรือแม้แต่เสียงหมาเห่า นบกวาดสายตาไปรอบๆ ต้นไม้ใหญ่ปกคลุมจนท้องฟ้าดูมืดครึ้ม อากาศชื้นและมีกลิ่นแปลกๆ คล้ายสมุนไพรเก่าๆ ผสมกับกลิ่นดินโคลนที่เน่าเปื่อย เขาหยิบเข็มทิศขึ้นมาดู และพบว่าเข็มทิศนั้นสั่นระริกอย่างผิดปกติก่อนจะหมุนวนอย่างไร้ทิศทาง นบพูดขึ้น นี่ไง สิ่งที่ปู่บอก พลังงานที่นี่มันผิดเพี้ยนไปหมด มิ้น เตรียมตัวให้ดี นี่คือหมู่บ้านหุบเขาไพรดำของจริง พวกเขาเริ่มเดินลึกเข้าไปตามทางเดินที่เป็นดินลูกรัง บ้านเรือนที่นี่สร้างด้วยไม้เก่าๆ ทรงโบราณ แต่สิ่งที่ทำให้มิ้นต้องกลืนน้ำลายลงคอคือ สัญลักษณ์ที่ประหลาดที่ปรากฏอยู่ทุกที่ บนเสาบ้านมีรอยวาดด้วยสีแดงเข้ม เป็นรูปร่างคล้ายดวงตาที่มีหยดน้ำตา และรูปยันต์ที่มองดูแล้วรู้สึกกระอักกระอ่วน ตามก้อนหินริมทาง มีการตั้งรูปปั้นดินเหนียวขนาดเล็ก รูปร่างคล้ายทารกที่กำลังร้องไห้ บางตัวมีเส้นผมหรือชิ้นส่วนผ้าสีดำพันอยู่รอบตัว และใต้ฐานของรูปปั้นมีดอกไม้เหี่ยวแห้ง และคราบสีน้ำตาลเหนียวๆคล้ายเลือดแห้ง ที่หน้าประตูบ้านบางหลัง มีการแขวนพวงมาลัยดอกไม้สีขาวที่เหี่ยวจนแห้งกรอบ แต่กลับถูกพันด้วยเส้นด้ายสีดำหนาแน่น พร้อมมีเศษกระดูกชิ้นเล็กๆ แขวนติดไว้ นี่มันพิธีกรรมอะไรกันเนี่ย มิ้นยกกล้องขึ้นถ่ายภาพอย่างรวดเร็ว มันดูไม่ใช่การบูชาปกติเลย แต่มันเหมือนการสะกดหรือกักขังอะไรบางอย่าง นบสังเกตเห็นว่าที่ขอบประตูทุกบานจะมีตะปูเหล็กดำตอกไว้3ตัวเรียงกันในลักษณะสามเหลี่ยม นั่นคือเครื่องรางสำหรับกันสิ่งชั่วร้าย หรือในอีกทางหนึ่ง คือเครื่องรางสำหรับสะกดสิ่งชั่วร้ายไม่ให้ออกมา เมื่อเดินเข้าไปถึงใจกลางหมู่บ้าน พวกเขาเริ่มพบปะกับชาวบ้าน แต่การพบปะนั้นไม่เหมือนหมู่บ้านทั่วไป ดวงตาที่ว่างเปล่า ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นคนเฒ่าแก่ ทุกคนมีผิวที่ซีดขาวคล้ายไม่ได้รับแสงแดดเป็นเวลานาน สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือ ดวงตาของพวกเขาที่ดูเหมือนไม่มีชีวิต ไม่มีการแสดงอารมณ์ใด ๆ นบพยายามยิ้มและยกมือไหว้ทักทายชายชราที่กำลังนั่งลับมีดอยู่ใต้ถุนบ้าน แต่ชายชราคนนั้นเพียงแค่เงยหน้าขึ้นมองด้วยสายตาที่ว่างเปล่า แล้วก้มหน้าลับมีดต่อไปโดยไม่ตอบอะไรเลย นบตัดสินใจเดินเข้าไปหาหญิงวัยกลางคนที่กำลังตักน้ำอยู่ ขอโทษนะครับ พอจะบอกทางไปศาลเจ้าแม่สายดำได้ไหมครับ ทันทีที่นบเอ่ยชื่อศาลหญิงคนนั้นก็ทำถังน้ำหลุดมือ ดังโครม เธอหันมามองนบด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด แต่เธอก็รีบหันหลังวิ่งหนีเข้าบ้านไปทันที แล้วปิดประตูลงกลอนเสียงดัง ไม่มีใครอยากให้เราไปถึงที่นั่นแน่ๆ นบกล่าวกับหมินด้วยน้ำเสียงที่เคร่งเครียด พวกเขาได้ห้องพักในเรือนไม้หลังเล็กๆ ที่เจ้าของบ้านยอมให้พักอย่างไม่เต็มใจนัก ห้องพักนั้นมีเพียงเสื่อเก่าๆกับตะเกียงน้ำมัน แต่สิ่งที่ทำให้บรรยากาศน่าขนลุกคือ รอยไหม้คล้ายรอยมือคนบนเพดาน และร่องรอยการขูดขีดบนฝาผนัง หลังจากพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ความมืดมิดก็มาเยือนอย่างรวดเร็ว ราวกับว่ามีผ้าคลุมสีดำมาปกปิดหมู่บ้านเอาไว้ ขณะที่มิ้นกำลังจัดกระเป๋า เธอก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างถูกลากอยู่บนพื้นดินนอกหน้าต่าง เสียงนั้นดังช้าๆ หนักๆ คล้ายการลากร่างที่ไร้ชีวิต มิ้นตัดสินใจแง้มหน้าต่างบานเล็กๆ ออกไปมอง เธอเห็นเงาร่าง คล้ายคน ยืนนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างบ้าน ร่างนั้นนิ่งสนิทไม่ไหวตัว แต่หันหน้ามาทางห้องของพวกเขา มิ้นรีบหันไปสะกิดนบ เมื่อนบมองกลับไปที่หน้าต่าง เงาร่างนั้นก็หายไปแล้ว มีเพียงเสาไม้ที่ตั้งอยู่ผิดรูปผิดร่างอย่างที่เธอเคยเห็นตอนแรก นบส่องไฟฉายไปที่เสาไม้ และพบว่าเสาไม้ต้นนั้นมีผ้าสีดำเก่าๆผูกไว้อย่างแน่นแน่ และที่ปลายผ้ามีหางหนูแห้งๆผูกติดอยู่ มันไม่ใช่แค่เสาไม้ธรรมดา นบพึมพำ ที่นี่ทุกอย่างมีของมีอาคมกำกับอยู่ และดูเหมือนเราจะเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญอย่างแท้จริง จู่ๆ เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอย่างแผ่วเบา แต่เป็นจังหวะที่แน่นอน3 ครั้ง นบมองหน้ามิ้นอย่างระแวง ใครกันที่มาเคาะประตูในเวลาแบบนี้ เสียงเคาะ3 ครั้งที่แผ่วเบา แต่จงใจทำให้บรรยากาศในห้องพักยิ่งตึงเครียด นบกับมิ้นจ้องมองประตูอย่างระแวง นบใช้ตะเกียงน้ำมันส่องดูช่องประตูเล็กๆ และเห็นดวงตาสองคู่มองกลับมาอย่างเชื่องช้า ชายชราผู้เป็นเจ้าของบ้านยืนอยู่ตรงนั้น เขาไม่ใช่คนที่พวกเขาเจอตอนกลางวัน แต่เป็นชายชราอีกคนที่มีสีหน้าเรียบเฉยจนน่ากลัว ในมือถือถ้วยดินเผาสองใบ ดื่มเสียเพื่อให้หลับสบาย ชายชราพูดด้วยเสียงแหบพร่าคล้ายใบไม้แห้ง นบรับถ้วยมาอย่างระวัง กลิ่นของชาในถ้วยนั้นหอมแปลกๆ แต่มีกลิ่นคาวอ่อนๆแฝงอยู่ มิ้นปฏิเสธอย่างสุภาพ แต่ชายชราไม่ยี่ระ ยืนมองจนกว่านบจะยกถ้วยชาแตะริมฝีปาก ชายชราพยักหน้าเล็กน้อย แล้วเดินจากไปอย่างรวดเร็วราวกับเงา เมื่อประตูถูกปิด นบก็เทชาทิ้งลงพื้นทันที เพราะไม่ไว้ใจสิ่งใดในหมู่บ้านนี้ มันอาจจะเป็นยาสั่งหรือเป็นของบางอย่าง นบกล่าว ไม่นานหลังจากเสียงเคาะประตูดังผ่านไป เสียงสวดมนต์ต่ำๆก็เริ่มดังขึ้นมาจากใจกลางหมู่บ้าน เสียงนั้นไม่ใช่ภาษาที่พวกเขาคุ้นเคย แต่ฟังดูคล้ายภาษาโบราณที่ครวญคราง เป็นจังหวะที่ซ้ำไปซ้ำมาทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ กลิ่นธูปหอมฉุน และกลิ่นควันแปลกๆ คล้ายการเผาไหม้สมุนไพรบางชนิด ลอยอับชื้นเข้ามาทางหน้าต่างเล็กๆ ควันนั้นหนาแน่นจนทำให้มองเห็นภายนอกไม่ชัดเจน มิ้นเริ่มรู้สึกปวดหัวอย่างรุนแรง และหูของเธอได้ยินเสียงพูดที่แผ่วเบาอยู่รอบๆห้อง แม้เธอจะพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นเพียงอุปทาน แต่เธอก็รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น นบพยายามเพ่งสมาธิกับสมุดบันทึกของปู่ แต่เขารู้สึกว่าเปลือกตาหนักอึ้งและจิตใจถูกดึงดูดเข้าสู่ความมืด เขาต้องกัดฟันเพื่อต่อต้านแรงดึงดูดนั้น และพยายามมองหาสิ่งผิดปกติรอบตัว ในช่วงเวลาที่เสียงสวดมนต์ดังถึงจุดสูงสุด นบเห็นชายชราเจ้าของบ้าน แอบเดินออกไปทางหลังบ้านอย่างเงียบเชียบ นบจึงสะกิดมิ้นให้ตามไปดู แสงจันทร์แม้จะน้อยนิดส่องกระทบกับแผ่นหลังของชายชรา ขณะที่เขากำลังก้มลงทำพิธีเล็กๆ หน้าศาลพระภูมิเก่าๆ นบเห็นชัดเจนว่าบนหลังของเขามีรอยสักยันต์ขนาดใหญ่ รูปคล้ายสัตว์เลื้อยคลานที่พันกันเป็นปม สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือ รอยสักนั้นไม่ได้นิ่งสนิท นบเห็นด้วยตาตัวเองว่า เส้นสายของรอยสักกำลังขยับและบิดตัว ราวกับมีอะไรบางอย่างที่มีชีวิตกำลังคลานอยู่ใต้ผิวหนังที่เหี่ยวย่นของชายชรา การเคลื่อนไหวนั้นช้าแต่ต่อเนื่องเหมือนการหายใจ นบกระซิบกับหมินว่า นั่นคือรอยตีตราของคนเล่นของ และสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ข้างใน คือสิ่งที่ถูกใช้เป็นวิชา มันคือการผนึกสิ่งมีชีวิตหรือวิญญาณบางอย่างไว้ในร่าง เพื่อเป็นเกราะป้องกัน และเป็นพลังงานเวทมนต์ หมินผู้ซึ่งความเชื่อเรื่องผีกำลังสั่นคลอนอย่างรุนแรง ตัดสินใจเปิดกล้องดิจิตอลของเธอ และซูมดูรูปที่ถ่ายมาตั้งแต่ตอนเข้าหมู่บ้าน ในภาพถ่ายทุกภาพที่มีนบอยู่ หมินพบว่ามีเงาดำรูปร่างสูง ยืนอยู่ด้านหลังนบเสมอ เงาบางๆนี้แทบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่มันปรากฏชัดเจนในภาพถ่ายดิจิตอลที่ขยายแล้ว มันจ้องเราอยู่ มิ้นเกือบจะร้องออกมา เธอพบว่าในภาพหนึ่ง เงาดำนั้นได้ยื่นมือที่มีเล็บยาวเหยียดมาแตะที่ไหล่ของนบ ภาพถ่ายแสดงให้เห็นถึงดวงตาสีแดงของเงาที่จ้องมองมาที่เลนส์กล้องอย่างเย็นชาทำให้มิ้นแทบจะปามันลงพื้น นบเริ่มรู้สึกหวาดกลัวอย่างแท้จริง จึงรีบเปิดสมุดบันทึกโบราณของปู่ เขาพบหน้าหนึ่งที่มีภาพวาดของยันต์ที่คล้ายกับรอยสักบนหลังชายชรา พร้อมคำบรรยายสั้นๆว่า วิญญาณผู้รับใช้ และข้อความข้างเคียงที่เขียนด้วยลายมือปู่ว่า วิชาไสยดำของหมู่บ้านนี้ คือการดูดกลืนวิญญาณเร่ร่อน หรือวิญญาณที่ถูกสาปมาเป็นผู้รับใช้ แต่การทำเช่นนั้นต้องใช้ภาชนะที่แข็งแกร่ง นั่นคือเลือดเนื้อของคนในตระกูลที่สืบทอดวิชา ยิ่งใช้อาคมมากเท่าไหร่ ร่างกายก็จะยิ่งถูกกัดกินมากเท่านั้น และเมื่อสิ้นอายุขัย วิญญาณของพวกเขาจะไม่ไปไหน แต่จะถูกผูกมัดให้เฝ้าหมู่บ้านตลอดไป นบคิดว่าชาวบ้านที่นี่ไม่ใช่แค่คนเล่นของ แต่พวกเขาคือภาชนะบรรจุวิญญาณที่รอวันแตกสลาย และดวงตาที่ว่างเปล่าของพวกเขานั้น อาจเป็นเพราะวิญญาณตัวเองได้ถูกกลืนกินไปจนเกือบหมดแล้ว นบพบข้อความที่ปู่ขีดเส้นใต้ไว้หลายครั้ง เมื่อเสียงสวดดังขึ้น3 คืนติดต่อกัน จงหนีไปให้ไกล เพราะนั่นคือการเตรียมศพเพื่อพิธีกรรมใหญ่ นบมองไปนอกหน้าต่าง เสียงสวดมนต์ในคืนนี้คือคืนที่หนึ่ง พวกเขาเหลือเวลาอีกไม่มาก
ตลอดทั้งวัน นบและมิ้นพยายามหาทางออกจากหมู่บ้าน แต่ทุกเส้นทางดูเหมือนจะวนกลับมาที่เดิม พวกเขาถูกสายตาที่ว่างเปล่าของชาวบ้านจับจ้องอยู่ตลอดเวลา และที่น่ากลัวที่สุดคือ รอยสักบนหลังชายชราที่พวกเขาเห็นเมื่อคืน ปรากฏให้เห็นได้ชัดเจนขึ้น ใต้เสื้อผ้าบางๆของเขา นบเริ่มมีอาการแปลกๆ เขาปวดศีรษะอย่างรุนแรง และบางครั้งก็เห็นภาพหลอนเป็นใบหน้าของใครบางคนที่กำลังร้องไห้ เมื่อตะวันตกดินในคืนที่สอง คืนนี้เป็นคืนเดือนดับ ท้องฟ้าไร้ดวงดาวและไร้แสงใด ๆ จนมองแทบไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดสนิท ความเงียบที่เคยหนักอึ้ง กลับถูกแทนที่ด้วยเสียงสวดมนต์ที่ดังขึ้นเป็นจังหวะ และเร่งเร้ามากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า กลิ่นควันธูปและสมุนไพรถูกแทนที่ด้วยกลิ่นคาวเลือดสดๆ และกลิ่นเหม็นเน่าจางๆ ที่ลอยมาตามลม ทั้งนบและมิ้นรู้ดีว่านี่คือโอกาสเดียวที่จะได้รู้ความจริง พวกเขาทนความสงสัยและความกดดันไม่ไหว จึงตัดสินใจเสี่ยงชีวิต แอบสะกดรอยตามเสียงสวดมนต์ไปยังจุดศูนย์กลางของหมู่บ้าน เสียงสวดนำพาพวกเขามาถึงลานกว้างใจกลางหมู่บ้าน ที่นั่นมีชาวบ้านกว่า 20 คนในชุดดำ ยืนล้อมวงห่างๆ จากแท่นหินบูชายัญขนาดใหญ่
แท่นหินนั้นเปื้อนไปด้วยคราบเลือดเก่า และถูกประดับด้วยเครื่องรางรูปร่างประหลาด ตรงกลางแท่นหินมีร่างของชายชราผู้เป็นเจ้าของบ้าน ที่มีรอยสักยันต์อยู่บนหลัง นอนนิ่งอยู่ ร่างของเขาถูกพันด้วยสายสิญจน์สีดำหลายเส้น มัดติดกับแท่นหิน ดวงตาของเขายังคงปิดอยู่ ชายชราอีกคนหนึ่งที่ดูตรงภูมิและมีอำนาจ ยืนอยู่หน้าแท่นบูชา มือของเขากำลังถือมีดหมอที่ทำจากเหล็กดำสนิท ผู้นำพิธีกรรมเริ่มร่ายมนต์บทที่รุนแรงที่สุด เสียงสวดมนต์ดังกึกก้องจนพื้นดินสั่นสะเทือน ชาวบ้านที่ยืนล้อมรอบ เริ่มโคลงเคลงตัวตามจังหวะราวกับถูกสะกด ทันใดนั้นร่างของชายชราบนแท่นบูชาก็กระตุกอย่างแรง และดวงตาของเขาก็เบิกโพลงขึ้นมาอย่างน่าสยดสยอง ดวงตานั้นเป็นสีขาวขุ่นสนิท ไม่มีตาดำ จ้องมองขึ้นไปยังความมืด ผู้นำพิธีกรรมใช้มีดหมอจิ้มลงไปที่รอยสักบนหลังของชายชราเบาๆ เพียงครั้งเดียว ควันสีดำก็พวยพุ่งออกมาจากรอยสักอย่างรุนแรง และส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนอย่างทรมาน ราวกับถูกดึงออกมาจากก้นบึ้งของนรก ควันสีดำนั้นจับตัวเป็นรูปร่าง ค่อยๆก่อตัวเป็นเงาดำขนาดใหญ่ที่สูงกว่า 2 เมตร มีแขนขายาวผิดสัดส่วน และมีดวงตาเป็นประกายสีแดงก่ำที่ส่องแสงวาบในความมืด มันคือวิญญาณผู้รับใช้ที่ถูกกักขังไว้ในร่างมนุษย์มานานหลายปี ทันทีที่วิญญาณผู้รับใช้ถูกปลดปล่อย มันส่งเสียงคำรามในลำคอที่ไม่ใช่มนุษย์ และกวาดสายตาแดงก่ำไปรอบๆลานพิธีกรรม มันหยุดนิ่งเมื่อดวงตาของมันจับจ้องมาที่พุ่มไม้ที่นบและมิ้นซ่อนอยู่ ผู้นำพิธีกรรม ยิ้มและชี้มือมาทางพุ่มไม้ที่พวกเขาซ่อนอยู่ และตะโกนด้วยภาษาโบราณคำหนึ่ง ซึ่งมีความหมายเดียวกับคำว่าทำลาย เงาดำนั้นรับคำสั่ง มันพุ่งตัวเข้าหาพวกเขาด้วยความเร็วที่เหนือธรรมชาติ จนเกิดเสียงเหมือนลมพายุพัดผ่าน นบและมิ้นหลุบพรวดออกมาจากที่ซ่อน มิ้นกรีดร้องด้วยความตกใจ เมื่อเห็นเงาร่างปีศาจอยู่ตรงหน้าพวกเขา ราวกับภาพฝันร้ายที่กลายเป็นจริง วิ่งมิ้น วิ่งไปที่ศาลเจ้าแม่ นบตะโกนสุดเสียง ทั้งสองออกวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต ท่ามกลางเสียงคำรามของปีศาจที่ลอยตามมาติดๆและเสียงสวดมนต์ของชาวบ้านที่ยิ่งเร่งเร้าให้วิญญาณผู้รับใช้ทำภารกิจให้สำเร็จ นบและมิ้นวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตออกจากลานพิธีกรรม เสียงคำรามและเสียงสวดมนต์ดังตามหลังมาติดๆ วิญญาณผู้รับใช้หรือเงาดำไม่ได้วิ่ง แต่ลอยต่ำๆเหนือพื้นดินด้วยความเร็วที่น่ากลัว มันสามารถเบียดตัวผ่านต้นไม้หนาๆได้อย่างง่ายดาย ขณะที่วิ่งหนี มิ้นรู้สึกเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกำลังบีบคอเธออยู่ เธอหายใจติดขัดและรู้สึกอ่อนแรงลงอย่างรวดเร็ว เธอพยายามยกกล้องขึ้นมาถ่ายรูปในความมืด แต่แบตเตอรี่กลับหมดลงทันที ทั้งที่เพิ่งชาร์จมาเต็ม นบใช้ความรู้จากแผนที่โบราณของปู่ พยายามวิ่งไปยังทิศทางที่เขาเชื่อว่าเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าแม่ไสยดำซึ่งอยู่ในป่าลึกที่สุดของหมู่บ้าน เราต้องไปที่ศาลมันเป็นที่กักขัง บางทีเราอาจจะย้อนวิชาได้ ขณะที่วิ่งผ่านบ้านหลังหนึ่ง ชาวบ้านที่ยืนนิ่งในพิธีการคนหนึ่งก้าวออกมาขวางทาง นบไม่ได้สนใจ แต่เมื่อวิ่งผ่านใกล้ๆ ชายคนนั้นก็พุ่งเข้ามาคว้าขาของนบด้วยพละกำลังมหาศาล นบสะบัดตัวอย่างแรง แต่ก็เสียหลักล้มลงกับพื้น เขาเห็นรอยสักบนแขนของชาวบ้านคนนั้น เรืองแสงสีดำออกมาอย่างน่ากลัว ชาวบ้านคนนั้นไม่ได้พยายามทำร้ายเขา แต่พยายามยื้อเวลาให้เงาดำตามมาทัน นบพยายามลุกขึ้น แต่รู้สึกว่าขาของเขาถูกสายสิญจน์อาคมบางๆ พันไว้ที่ข้อเท้า สายนั้นไม่ได้มองเห็นด้วยตาเปล่า แต่มันบาดลึกเข้าไปในผิวหนังของเขาอย่างรวดเร็ว หมินไม่มีเวลาคิด เธอใช้ไฟฉายที่ยังพอใช้งานได้ ส่องไปที่หน้าชาวบ้านคนนั้น แสงไฟทำให้อีกฝ่ายชะงักไปครู่หนึ่ง หมินคว้ามีดพับเล็กๆ ที่มีติดตัวไว้ กรีดไปที่สายสิญจน์ที่พันขานบ และรีบช่วยนบลุกขึ้น พวกเขาเพิ่งวิ่งไปได้ไม่กี่ก้าว เงาดำก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าพวกเขา มันลอยอยู่ห่างออกไปเพียงแค่3 เมตร กลิ่นเหม็นเน่าของวิญญาณรุนแรงจนน่าคลื่นไส้ มินรู้สึกว่าความหนาวเย็นแผ่ซ่านเข้ามาในร่างกายจนถึงกระดูก และในหูของเธอก็มีเสียงกรีดร้องของผู้หญิงดังขึ้นอย่างต่อเนื่องจนแทบจะทำให้เธอเป็นบ้า นบมองตรงไปยังเงาดำนั้น และรู้สึกว่าดวงตาแดงก่ำของมันกำลังดึงดูดจิตวิญญาณของเขาให้หลุดออกจากร่าง เขารู้สึกหนักและไม่สามารถขยับตัวได้ เหมือนกำลังจะถูกสลายไป ในเสี้ยววินาทีสุดท้ายที่สติยังอยู่ นบจำได้จากบันทึกของปู่ว่า ศิษย์ของสำนักนี้มักเกลียดชังแสงแห่งธรรม เขาตะโกนชื่อของพระพุทธเจ้าออกมาอย่างสุดเสียง แม้จะไม่เชื่อในพระธรรม แต่ก็ทำไปตามสัญชาตญาณ คำว่าพุทโธทำลายสมาธิของวิญญาณผู้รับใช้ มันชะงักไปครู่หนึ่ง เหมือนถูกน้ำร้อนสาดใส่ และส่งเสียงคำรามที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด จังหวะที่ปีศาจชะงักงานนั้น นบและมินใช้กำลังเฮือกสุดท้าย พุ่งเข้าสู่ป่าทึบที่อยู่ด้านหลังอย่างไม่คิดชีวิต ที่นั่นเป็นพื้นที่สูงชันและเต็มไปด้วยเถาวัลย์แต่เงาดำนั้นไม่สามารถลอยตามมาได้ถนัด พวกเขาตะเกียกตะกายไปตามป่าลึก จนกระทั่งเห็นแสงสลัวสัวส่องออกมาจากกระท่อมไม้เก่าๆ ที่ถูกโอบล้อมด้วยเถาวัลย์นับร้อย ที่หน้ากระท่อมมีแผ่นไม้เขียนไว้ว่าเขตเจ้าแม่ และทั่วทั้งกระท่อมถูกปิดผลึกด้วยยันต์สีเหลืองที่ถูกเขียนทับด้วยยันต์สีดำหลายชั้น พวกเขามาถึงจุดหมายสุดท้ายแล้ว จุดที่จะตัดสินชะตากรรมของพวกเขาและของหมู่บ้านแห่งนี้ นบและหมินล้มตัวลงหน้ากระท่อมไม้เก่าๆ ที่ถูกระบุว่าศาลเจ้าแม่สายดำ พวกเขาสังเกตเห็นว่ากระท่อมนี้ไม่ได้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นเหมือนคุกอาคมที่เต็มไปด้วยยันต์เก่าแก่ที่เปื่อยยุ่ยและถูกซ้อนทับด้วยยันต์ใหม่ๆ เสียงคำรามของวิญญาณผู้รับใช้ดังมาจากขอบชายป่า ปีศาจตนนั้นยังคงตามมาติดๆ แต่มันไม่สามารถเข้าใกล้กระท่อมได้ เพราะพลังอาคมที่ผนึกไว้นั้นรุนแรงมาก จนเกิดเสียงคล้ายเนื้อหนังถูกเผา เมื่อมันพยายามก้าวข้ามขอบเขตเข้ามา นบผลักประตูไม้ที่ถูกปิดผนึกจนยันขาดกระจุย และพาตัวเองกับมิ้นเข้าไปในกระท่อม ภายในมืดมิดและมีกลิ่นอับชื้นแรงกล้า มีเพียงกระจกบานใหญ่เก่าแก่ที่ตั้งอยู่กลางห้อง กระจกนั้นไม่ได้สะท้อนภาพของพวกเขา แต่สะท้อนภาพใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน นบเปิดสมุดบันทึกของปู่ในหน้าสุดท้าย เขาพบว่าเจ้าแม่สายดำไม่ใช่เทพยา แต่คือวิญญาณผู้หญิงคนแรกที่ถูกสังเวยและถูกสะกดให้อยู่ในกระจกบานนี้ เพื่อเป็นแหล่งพลังงานและผู้ควบคุมวิญญาณผู้รับใช้ทั้งหมดของหมู่บ้าน นบรู้ว่าพวกเขาไม่สามารถทำลายวิญญาณผู้รับใช้ได้ แต่ต้องปิดผนึกหรือปลดปล่อยมันกลับสู่แหล่งพลังงานเดิม นบเห็นสัญลักษณ์ที่พื้น ซึ่งเป็นยันเปิดปิดประตูวิญญาณ นบจำได้ว่าปู่เคยบันทึกไว้ว่ามีวิธีหนึ่งที่สามารถย้อนอาคมได้ โดยการเปลี่ยนการกักขัง เป็นการปลดปล่อยบ่วงกรรม ตามตำราโบราณ การย้อนอาคมต้องใช้เลือดและจิตวิญญาณของผู้ที่ไม่ถูกแปดเปื้อน นบตัดสินใจกรีดมือของตัวเองให้เลือดไหล และเริ่มวาดสัญลักษณ์บางอย่างบนพื้นศาลพร้อมกับท่องมนต์ที่ปู่เคยเขียนไว้ เพื่อถอนคำสาปทันทีที่เลือดของนบสัมผัสกับพื้น ยันที่ผนึกกระท่อมก็ฉีกขาดเป็นเสี่ยงๆวิญญาณผู้รับใช้ที่อยู่ด้านนอกส่งเสียงกรีดร้องอย่างโหยหวนด้วยความเจ็บปวด มันพุ่งเข้ามาในกระท่อมอย่างบ้าคลั่งเพื่อขัดขวาง ในขณะที่เงาดำพุ่งเข้าใส่ หมินคว้าเครื่องรางทองคำที่เป็นของดูต่างหน้าของปู่เธอ ที่เคยถูกนบเยาะเย้ยว่าเป็นของธรรมดา หมินชูมันขึ้นและตะโกนด้วยความกล้าหาญไปให้พ้น อย่าแตะต้องเขา เครื่องรางนั้นไม่ได้เป็นอาคม แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ ซึ่งทำให้วิญญาณชะงักไปครู่หนึ่ง นบใช้เวลานั้นวาดสัญลักษณ์สุดท้ายเสร็จสมบูรณ์ ทันใดนั้น กระจกบานใหญ่ก็ส่องแสงวาบอย่างรุนแรง ใบหน้าของผู้หญิงในกระจกเริ่มยิ้มทั้งน้ำตา เงาดำของวิญญาณผู้รับใช้ถูกดูดกลับเข้ามาในกระจกอย่างรวดเร็ว ตามมาด้วยเสียงสวดมนต์ของชาวบ้านที่ขาดหายไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อวิญญาณสุดท้ายถูกดูดกลับเข้าไป กระจกก็แตกละเอียดกระจายไปทั่วพื้น พลังงานมหาศาลระเบิดออกมาจากกระท่อม แต่พลังงานนั้นไม่ได้ทำร้ายใคร มันเป็นเพียงความว่างเปล่าที่เข้ามาแทนที่ เมื่อทุกอย่างสงบลง นบและมิ้นออกจากกระท่อมที่ตอนนี้กลายเป็นศาลพระภูมิธรรมดาที่ตั้งอยู่กลางป่า สัญลักษณ์อาคมและร่องรอยเลือดได้หายไปหมดสิ้น ราวกับไม่เคยมีเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้น เมื่อพวกเขาเดินกลับไปที่หมู่บ้าน สิ่งที่เห็นคือ ชาวบ้านที่กำลังออกมาจากบ้านของตัวเอง ดวงตาที่เคยว่างเปล่ากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง พวกเขายิ้มให้กันและทักทายกันอย่างเป็นมิตร ชายชราคนหนึ่งที่เคยหันหนีพวกเขาเดินเข้ามาหาพร้อมกับรอยยิ้มที่อ่อนโยน ขอบคุณ ขอบคุณที่ช่วยเราปลดปล่อย พวกเราถูกพันธนาการไว้กับความมืดมานานเกินไป เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องวิชาอาคม แต่พูดถึงบ่วงกรรมที่จบลงแล้ว นบและหมินจากหมู่บ้านนั้นไปในยามเช้าตรู่โดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย พวกเขารู้ว่าหมู่บ้านหุบเขาไพรดำจะไม่ใช่สถานที่เดิมอีกต่อไป พลังงานชั่วร้ายได้ถูกกำจัดด้วยความกล้าหาญและการตัดสินใจที่จะปลดปล่อยแทนการกักขังตามที่ปู่ของนบตั้งใจไว้